ギアセカンド。
ก็สวัสดีสาวกเกม One Piece Bounty Rush ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูคนไทยใน rank นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ว่าจะมีใครอยู่ใน rank บ้าง และจะมีหน้าใหม่หรือหน้าเก่าที่ขึ้นมา ลองไปดูกันนะครับ และผมขอย้ำก่อนนะครับว่า การดู rank ครั้งนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอันดับตอน re-rank ได้นะครับ ซึ่งมันไม่แน่นอนนะครับ ผมแค่อยากพามาดูถึงตัวละครแล้วก็การใส่เหรียญของเขานะครับ ว่าเขาจะใส่เหรียญอะไร เขาจะใช้ตัวละครอะไรในการเล่น rank นะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ และก่อนไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ ลองไปดูกันครับ และผมก็ขอบอกนะครับว่าการดูอันดับครั้งนี้ ผมดูวันที่ 15 นะครับ เวลา 3 ทุ่มนะครับ และผมจะดูแค่เฉพาะชื่อที่เป็นคนไทย หรือชื่อที่มีความจะเป็นคนไทยนะครับ หรือไม่ผมก็ดูที่เรือนะครับ ในการดูใครที่ผมดูข้ามหรือดูคิดว่าไม่ใช่คนไทยก็ขอโทษด้วยนะครับ และการดูอันดับครั้งนี้ผมเอาแค่อันดับที่ 100 ถึงอันดับที่ 1 นะครับ ซึ่งจะมีใครบ้างลองไปดูกันครับก็มาถึงอันดับที่ 10 นะครับ สำหรับคนไทยที่อยู่ในอันดับที่ 90 นะครับ เราลองไปดูกันนะครับว่าเขาจะใช้ตัวอะไรบ้าง เขาใช้แชงคูดกับหนวดดำนะครับ โดยใช้แชงคูดเป็นตัวหลัก แล้วก็หนวดดำเป็นตัวรองนะครับ ลองไปดูเซตเหรียญกันนะครับ เขาใช้เซตเหรียญนี้นะครับ โดยที่เขาเน้นไปที่ ATK 33% นะครับ แล้วก็เกาะอยู่ที่ 47 แล้วก็ ATK 160 นะครับ เราลองไปดูตัวรองกันนะครับเขาใช้หนวดดำนะครับ โดยใช้เซตเหรียญนี้ โดยมีค่า ATK อยู่ที่ 39% แล้วก็เกาะอยู่ที่ 12% นะครับ ลองไปดู support ทีมกันนะครับ โดยที่เขามี support อยู่ที่ 126 นะครับ ของสีฟ้านะครับ แล้วก็ support สีแดงอยู่ที่ 133 นะครับก็มาถึงคนไทยคนที่ 9 นะครับ ซึ่งเขาอยู่ในอันดับที่ 85 ของ rank นะครับ ลองไปดูตัวกันนะครับ ว่าเขาจะใช้ตัวอะไร โดยเขาใช้หนวดดำเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็คูซันเป็นตัวรอง ลองไปดูเหรียญหนวดดำกันนะครับ เขาได้ใช้เซตเหรียญนี้นะครับ โดยที่เขาเน้นไปที่ ATK 11% นะครับ แล้วก็เกาะ 11% แล้วก็คีอยู่ที่ 14% แล้วก็เกาะอยู่ที่ 160 นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับ เขาใช้เซตเหรียญนี้ โดยที่เน้นเกาะอยู่ที่ 40% เลยนะครับ แล้วก็ยังมีเหรียญพิเศษนะครับ โดยเหรียญพิเศษเขาเป็นสีฟ้านะครับ โดยที่เขาเน้นไปที่ ATK 18% แล้วก็เกาะ 36% นะครับ และเราลองไปดู support team กันนะครับ ว่าเขาจะใช้ support team เท่าไหร่นะครับ โดยที่เขาใช้ support team สีแดงอยู่ที่ 119 นะครับ แล้วก็ support team สีฟ้าอยู่ที่ 120 นะครับ มาถึงคนไทยคนที่ 8 กันนะครับ คนที่ 8 เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 81 นะครับ ลองไปดูตัวกันนะครับ โดยเขาใช้แชงคูดนะครับเป็นตัวหลัก แล้วก็ใช้ไคโดเป็นตัวรองนะครับ โดยที่แชงคูดเขาจะใช้เซตเหรียญอะไรลองไปดูกันนะครับ โดยเขาใช้เซตเหรียญของ CP9 นะครับ โดยเน้นไปที่ ATK 50% นะครับ แล้วก็เกาะ 26% นะครับ แล้วก็ ATK บวกเพิ่มอยู่ที่ 290 เลยนะครับ และเขายังใช้เหรียญพิเศษด้วยนะครับ เป็นเหรียญสีฟ้านะครับ บวก ATK เพิ่ม 18% นะครับ เราลองไปดูไคโดดีกว่าครับ ไคโดเขาใช้เซตเหรียญของบิ๊กมัมนะครับ แล้วก็ลูกบิ๊กมัมนะครับ โดยที่เขาเน้นไปที่ ATK 70% นะครับ แล้วก็เกาะ 12% แล้วก็ ATK บวกเพิ่มอยู่ที่ 290 นะครับ และเราลองไปดู support team ดีกว่าครับ โดยเขาใช้ support team อยู่ที่สีฟ้า 142% นะครับ แล้วก็สีเขียวอยู่ที่ 142% เหมือนกันนะครับ ก็มาถึงคนไทยคนที่ 7 กันแล้วนะครับ ซึ่งคนไทยคนนี้อยู่ในอันดับที่ 56 ของ rank นะครับ เราลองไปดูตัวกันนะครับ ว่าเขาจะใช้ตัวอะไรกันบ้าง เขาใช้หนวดดำเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็แชงคูดเป็นตัวรองนะครับ ลองไปดูเหรียญหนวดดำกันนะครับ เหรียญหนวดดำเขาใช้เป็นเซตเหรียญนี้นะครับ โดยที่ HP อยู่ที่ 14% นะครับ แล้วก็ ATK อยู่ที่ 50% นะครับ แล้วก็มี ATK บวกเพิ่มอยู่ที่ 160 นะครับ และเราลองไปดูแชงกันนะครับ ว่าเขาจะใช้เหรียญอะไร โดยเขาใช้เซตเหรียญนี้นะครับ เป็นเซตเหรียญของไคโด แล้วก็แจ็ค แล้วก็ควีนนะครับ โดยที่เขาเน้นไปที่ HP อยู่ที่ 28% นะครับ แล้วก็ ATK อยู่ที่ 52% นะครับ และเขายังใช้เหรียญพิเศษนะครับของสีฟ้าโดยที่เขาบวก ATK เพิ่มไป 18% นะครับ แล้วก็บวกเกาะไปที่ 36% เลยนะครับ เราลองไปดู support team ของเขากันนะครับ โดยที่ support team สีแดงอยู่ที่ 128 นะครับ แล้วก็ support team สีฟ้าอยู่ที่ 146 เลยนะครับ ก็มาถึงคนไทยคนที่ 6 แล้วนะครับ ซึ่งคนไทยคนนี้ก็เป็นคนที่ผมจัดอันดับไว้ในซีซั่นที่แล้วนะครับ ลองไปดูกันนะครับว่าเขายังใช้ตัวเดิมหรือเปล่า โดยเขาใช้ S เป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็ใช้ Luffy Nightman เป็นตัวรองนะครับ ลองไปดูเหรียญกันนะครับ โดยที่เขาใช้เหรียญของ S เป็นเหรียญของเซตนี้นะครับ โดยที่เน้นไปที่ HP 23% นะครับ แล้วก็ ATK อยู่ที่ 49 นะครับ แล้วก็บวก HP เพิ่มอยู่ที่ 640 นะครับ โดยที่เขามีออปชั่นพิเศษเหรียญของสีเขียวนะครับ มี HP 18% นะครับ แล้วก็มี ATK 18% เหมือนกันนะครับ และเราลองไปดูเหรียญของ Luffy Nightman กันนะครับ ว่าเขาจะใช้อะไรบ้าง Luffy Nightman นะครับ เขาใช้เซตเหรียญของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับ แล้วก็เน้นไปที่ ATK อยู่ที่ 70%นะครับ แล้วก็ยังมีออปชั่นสีฟ้าพิเศษนะครับ อยู่ที่ HP 36% นะครับ แล้วก็เกราะ 18% นะครับ เราลองไปดู support team นะครับ ว่าเขาจะมี support team อะไรบ้าง support team สีเขียวเขาอยู่ที่ 139 นะครับ แล้วก็ support team สีฟ้าอยู่ที่ 138 นะครับ ก็มาถึงคนไทยคนที่ 5 แล้วนะครับ คนไทยคนที่ 5 เนี่ย ลองไปดูกันนะครับ ว่าเขาจะใช้ตัวอะไรบ้าง โดยเขาใช้แชงคูดเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็ชาชิงิเป็นตัวรองนะครับ ลองไปดูแชงคูดกันดีกว่าครับ แชงคูดเขาใช้เซตเหรียญของลูกบิ๊กมัมนะครับ โดยที่เน้นไปที่ ATK 54% เลยนะครับ และเขายังมีเซตเหรียญพิเศษนะครับของสีฟ้า โดยมีค่า HP อยู่ที่ 18% นะครับ แล้วก็ ATK อยู่ที่ 18% เกราะอยู่ที่ 54% นะครับ เราลองไปดูทาชิงิกันนะครับ ว่าเขาจะใช้เซตเหรียญอะไร เขาใช้เซตเหรียญของแจ็คกับควีนนะครับ โดยเน้นไปที่ ATK 62% นะครับ แล้วก็ ATK 130 นะครับ ลองไปดู support team กันดีกว่าครับ support team สีฟ้าอยู่ที่ 150 เลยนะครับ ส่วนสีแดงอยู่ที่ 127 นะครับ ก็มาถึงคนที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งคนที่ 4 เนี้ยก็อยู่ในการจัดอันดับของซีซั่นที่แล้วเหมือนกันนะครับ ลองไปดูกันนะครับ ว่าเขาจะใช้ตัวเดิมหรือเปล่า โดยเขาใช้ลูฟี่ไนท์แมนนะครับ แล้วก็มีแชงคูดเป็นตัวที่ 2 นะครับ ลองไปดูเซตเหรียญของลูฟี่ไนท์แมนกันนะครับ โดยเขาเน้นไปที่เซตเหรียญนี้นะครับ แล้วก็มี ATK อยู่ที่ 24% นะครับ แล้วก็มีเกราะ 14% แล้วก็เกราะอยู่ที่ 290 นะครับ เขาจะมีเซตเหรียญพิเศษของสีฟ้านะครับ โดยที่มี ATK อยู่ที่ 18% นะครับ แล้วก็เกาะอยู่ที่ 54% นะครับ ลองไปดูแชงคูดกันนะครับ เขาจะใช้เซตเหรียญอะไร เขามีเซตเหรียญของลูฟี่กับโซโลนะครับ โดยเน้นไปที่ ATK 70% นะครับ แล้วก็มี ATK 160 นะครับ ลองไปดู support team กันนะครับ support team ของเขาเป็นสีฟ้าทั้งคู่นะครับ โดยที่ support team อยู่ที่ 141 นะครับ ก็มาถึง 3 คนสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งคนที่ 3 เนี่ยผมก็รู้จักนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแอดมินของกลุ่ม One Piece เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวละครเขากันนะครับ ว่าเขาจะมีตัวละครอะไรบ้าง ลองไปดูกันนะครับ โดยที่น้องเขาใช้ตัวแชงคูดเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็ใช้หนวดดำเป็นตัวหลักนะครับ โดยมีเวล100ทั้งคู่เลยนะครับ ลองไปดูเหรียญของแชงคูดกันนะครับ โดยเซตเหรียญของแชงคูดนะครับ เขาใช้เซตเหรียญนี้นะครับ โดยเน้นไปที่ ATK 66% นะครับ แล้วก็บวก 290 นะครับ แล้วก็มีเกาะบวก 300 นะครับ และเราลองไปดูตัวละครหนวดดำกันนะครับ ว่าเขาจะใช้เซตเหรียญอะไร โดยเขาใช้เซตเหรียญของ 3 พี่น้องนะครับ โดยมี HP อยู่ที่ 8 นะครับ แล้วก็ ATK อยู่ที่ 69 นะครับ แล้วก็มีคิอยู่ที่ 14% แล้วก็มี ATK บวกเพิ่ม 300 นะครับ ลองไปดู support team ของเขากันนะครับ โดย support team ของเขาอะอยู่ที่ 140 นะครับ ของสีฟ้า แล้วก็สีแดงอยู่ที่ 140 เหมือนกันนะครับ ก็มาถึงคนที่ 2 แล้วนะครับ ลองไปดูกันนะครับ ว่าเขาจะใช้ตัวละครอะไรกันบ้างนะครับ คนไทยคนที่ 2 เนี้ยเขาใช้ตัวละครแชงคูดเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็ใช้หนวดดำเป็นตัวรองนะครับ โดยแชงคูดเนี่ยเขาจะเน้นไปที่เหรียญของสามพี่น้องนะครับ แล้วก็ยังมี ATK 53% แล้วก็มีเกาะอยู่ที่ 12% นะครับ โดยที่เขามีเหรียญพิเศษของสีฟ้านะครับ ATK อยู่ที่ 18% แล้วก็เกาะอยู่ที่ 54% นะครับ ลองไปดูหนวดดำกันนะครับ หนวดดำเขาจะใช้เซตเหรียญของเซตเหรียญนี้นะครับ โดยเน้นไปที่เกาะอยู่ที่ 70% นะครับ ลองไปดู support team กันดีกว่าครับ support team อยู่ที่ 149 นะครับ ของสีฟ้า แล้วก็สีแดงอยู่ที่ 133 นะครับ ก็มาถึงคนไทยอันดับที่ 1 ของผมแล้วนะครับ ซึ่งคนไทยคนนี้ เป็นคนที่ผมก็รู้จักเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นแอดมินของกลุ่ม One Piece Bounty Rush นะครับ และก็ยังเป็นหัวหน้าเรือของกลุ่มของเขาด้วยนะครับ ลองไปดูตัวละครกันดีกว่าครับ ว่าเขาจะใช้ตัวละครอะไรกันบ้าง โดยเขาใช้ตัวของแชงคูดเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็ยังมีหนวดดำเป็นตัวรองอีกนะครับ ลองไปดูเหรียญของแชงคูดกันดีกว่าครับ เหรียญของแชงคูดเขาใช้เซตเหรียญนี้นะครับ โดยเน้นไปที่ ATK 33% เกาะ 12% นะครับ แล้วก็ HP 640 นะครับ แล้วก็ ATK 160 นะครับ และเขาก็ยังมีออปชั่นสีฟ้านะครับ บวก ATK 18% นะครับ แล้วก็บวกเกาะ 36% นะครับ ลองไปดูหนวดดำของเขากันนะครับ หนวดดำของเขาเขาใช้เซตเหรียญ3พี่น้องนะครับ โดยเน้นไปที่ ATK 42% เกาะ 42 นะครับ แล้วก็ ATK 290 เกาะ 160 นะครับ เราลองไปดู support team ของเขาดีกว่าครับ ว่าเขาจะใช้ support team อะไรบ้าง โดยเขาเน้นไปที่สีฟ้านะครับ สีฟ้าเขามี support team อยู่ที่ 141 นะครับ แล้วก็ support team สีแดงอยู่ที่ 138 นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการจัดอันดับ 10 อันดับคนไทยใน rank ของซีซั่น 29 นะครับ ใครคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้นะครับ ความคิดเห็นของผมนะครับ ผมคิดว่าทุกคนสามารถติดอันดับในซีซั่นของผมได้นะครับ อยู่ที่ความพยายามและความสม่ำเสมอของการเล่นนะครับ และผมยังเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ในการเล่นแรงต่อไปนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผม ขอบคุณมากครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.